อ่า ค่ะมาต่อนะคะ เมื่อกี้คลิปหลุดไปค่ะ ทีนี้ <coughs> ถ้าถ้าใคร อยากดูแลตัวเองนะคะ คือ อืมเราทานโปรตีนไม่ครบแน่ เราก็คือเสริมด้วยโปรตีนตัวนี้ ไอโซโพโปรตีน ของซูเรียนเนี่ยค่ะ มันช่วยยังไง สมมติว่าเรากินข้าวจานเนี่ยเรา เราได้โปรตีนประมาณอ่ะ สิบห้าถึงยี่สิบกรัม ครบไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า ข้าวเนี่ยมันมีแต่แป้งกับน้ำตาล แต่ถ้าเราทานไข่สองฟองเนี่ย เราจะได้โปรตีนประมาณ สิบกรัมขึ้นไป ไม่เกินไม่เกินสิบห้ากรัม ไข่สองฟองนะคะ ไข่ใบใหญ่ แต่ทีนี้ ถ้าตอนเย็นเราทานข้าวให้น้อยลง แต่เราเสริมด้วยโปรตีนเพื่อไปเสริมสร้างร่างกาย เสริมกระดูก โปรตีนเนี่ยจะทำมาจากถั่ว ถั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ ถั่วเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างกระดูก เสริมสร้างเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรง ฉะนั้นถ้า อยากดูแลร่างกายไม่อยากอ้วน ไม่อยากโทรมไม่อยากแก่ ก็ โปรตีนตัวนี้ ใช้ดีจริงๆ ทานแล้วดีมาก ถ่ายก็ง่าย สุขภาพร่างกายแข็งแรง แบบเองทานมาแล้วประมาณสามปี ตัวนี้ดีมากค่ะ และไม่เคยไม่เคยไปทานโปรตีน ตัวไหนเลย คือทานโปรโปรตีนตัวนี้ตัวแรกและตัวเดียวเท่านั้น และมั่นใจด้วยว่า มันได้ผลจริง เพราะอายุห้าสิบสอง อายุห้าสิบสองดูผิว ผิวพรรณ อันนี้ไม่ได้ใช้แอป ไม่ได้ใช้แอปหน้าใสนะคะ คือวิดีโอสดๆเลย ดูผิวสดๆ อืม ถ้าเกิดว่าร่างกายเราได้รับโปรตีนพอ นอนหลับเพียงพอ อ่าถ่ายเป็นปกติ ลำไส้เราสะอาด ร่างกายเราก็จะมีเซลล์ที่ปกติ เซลล์ปกติ ผิวเราก็จะดูดีผ่องใส ไม่เป็นสิวเป็นฝ้า ถ้าใครสนใจ ซี เอฟ ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะคะ ซี เอฟ โปรตีนมาได้เลยนะคะ กระปุกละเจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะคะ ใครสนใจทักมาเลยค่ะ ซี เอฟ มาเลยค่ะ ซี เอฟ คำว่าโปรตีน ซี เอฟ โปรตีนมาเลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวจะอ่า อ่าลงไว้ในคลิปใต้คลิปนี้นะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ